สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาดูวิธีคิดโจทย์เรื่องเซต โดยใช้แผนภาพเวนน์นะครับ มีข้อ 4 และข้อ 5 ครับ ข้อ 4 เนี่ยเขาบอกว่าจากการสำรวจการได้รับรางวัลของนักเรียนชั้นม.4 ทั้งหมด 360 คน พบว่าได้รับรางวัลเรียนดี 220 คน ได้รับรางวัลพฤติกรรมดี 200 คน และได้ทั้งรางวัลเรียนดีและพฤติกรรมดี 100 คน โจทย์ข้อนี้ให้เราหาหลายค่าเลยครับ ซึ่งเราจะใช้แผนภาพเวนน์ช่วยคิดครับ 60 คน อย่างแรกเลยให้เราวาดวงกลม2วงขึ้นมาครับ ฝั่งซ้ายผมจะใช้เป็นรางวัลเรียนดีครับ ส่วนฝั่งขวาผมจะใช้เป็นพฤติกรรมดีครับ คือ B ตรงกลางผมจะใส่ 100 เข้าไปเลยครับ เพราะว่าเป็นทั้งรางวัลเรียนดีและพฤติกรรมดีครับ ส่วนโจทย์ข้อที่ 1 เขาบอกว่าจำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเรียนดี แต่ไม่ได้รับรางวัลพฤติกรรมดี เราจะเอา รางวัลเรียนดีเนี่ย 220 คนเอามาลบกับ 100 ครับ ก็จะได้ 120 คนครับ ส่วนข้อที่ 2 เขาบอกว่าจำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลพฤติกรรมดี แต่ไม่ได้รับรางวัลเรียนดี เราจะเอา 200 คนเอามาลบกับ 100 เลยครับ ก็จะได้ 100 คนครับ ต่อไปเราจะมาหาข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 กันนะครับ คือเราจะหา นักเรียนที่ได้รับรางวัลเรียนดี หรือรางวัลพฤติกรรมดีอย่างน้อย 1 รางวัล คือข้อที่ 4 ก่อนแล้วเอามาหาข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 4 เนี่ยเราจะเอา 220 คนเอามาบวกกับ 200 คน แล้วมาลบกับ 100 คนครับก็จะได้เท่ากับ 320 คน ข้อที่ 4 ตอบ 320 คน ส่วนข้อที่ 3 เนี่ยเราจะเอาคนทั้งหมด 360 คนเนี่ยเอามาลบกับ 20 ครับ ก็จะได้เท่ากับ 40 คนครับ สรุปทั้งหมดคือข้อที่ 1 เราจะตอบ 120 คนครับ ข้อที่ 2 เราจะตอบ 100 คนครับ ข้อที่ 3 เราตอบ 40 คน ข้อที่ 4 เราตอบ 320 คนครับ ต่อมาข้อที่ 5 นะครับ เขาบอกว่าจากการสำรวจความสนใจในการเลือกชมรม2ชมรม ของนักเรียนชั้นม.4 จำนวน 100 คน พบว่า สนใจชมรม พระพุทธศาสนา 45 คน สนใจชมรมอนุรักษ์ 55 คน และสนใจทั้ง2ชมรม 30 คน ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนข้อที่ 4 เราจะวาดวงกลมขึ้นมา2วงกลม วงกลมฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะใช้เป็น A คือ ชุมนุมพระพุทธศาสนา ฝั่งขวาเป็น B ผมจะใช้เป็น ชุมนุมอนุรักษ์ธรรมชาติ ส่วนเลข 30 เนี่ย ผมเอามาจากตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมเลย เขาบอกว่าข้อที่ 1 เขาบอกว่าจำนวนนักเรียนที่สนใจชุมนุมเดียว เราจะมาหา ค่าพระพุทธศาสนาก่อนนะครับ เราจะเอา 45 เนี่ยมาลบกับ 30 ก็จะได้เท่ากับ 15 นะครับ ส่วน ชุมนุมอนุรักษ์ธรรมชาติ 55 55 ลบ 30 ก็จะได้เท่ากับ 25 นะครับ แล้วเราก็เอา 15 มาบวกกับ 25 นะครับ เราก็จะได้ 40 นะครับ นี่คือคำตอบของข้อที่ 1 ครับ ส่วนข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาบอกว่าจำนวนนักเรียนที่ไม่ได้สนใจ ทั้ง 2 ชุมนุม ก็เหมือนข้อที่ 4 เลยนะครับ เราจะเอา 45 บวก 55 แล้วก็ลบ 30 ครับ ก็จะได้เท่ากับ 70 แล้วเราเอา 100 คนเนี่ยจำนวนทั้งหมดเนี่ย 100 คนเอามาลบกับ 70 ครับ ก็จะได้เท่ากับ 30 นี่คือคำตอบของข้อที่ 2 ครับ ก็ทั้งหมดนี้เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอขอบคุณครับ